สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกาบี้ฟิล์มเดินทางมาถึง ว่าการอำเภอนะครับ ห้วยกระเจาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มาหาที่พักนะครับ ตอนนี้ได้มา ห้องพักในราคา600 บาทนะครับทุกท่านห้องดี นะครับแต่ว่าเน็ตในห้องน่ะมันอาจจะไม่ถึงแต่ต้องมานั่งข้างนอกถึงจะโหลดคลิปได้นะครับ โอเคครับผมก็จอดรถไว้ข้างนอกนะครับกระเป๋าก็เอาไว้ข้างนอกก่อน นี่คือข้างนอกนะครับ จะเป็นสวนนะครับ นี่ ผมก็เข้าเลยเพราะว่ามันมีไอ้นี่ครับ มันเป็นคีย์การ์ดทุกคน เป็นระบบคีย์การ์ดนะครับ คีย์การ์ดนี่คือถ้าเกิด ไม่อยู่ห้องเนี่ย ก็คือมันแอร์มันใช้ไม่ได้นะครับ โอเค นี่นะทุกคนนะ นี่มาดูมุมตรงนี้กันก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นมุมนั่งเล่นนะครับทุกคนเห็นไหม เหมือนเราอยู่ร้านอาหารเลยแล้วก็ มันก็มีเมนูด้วยนะครับนี่ มีเป็นกาแฟ นะครับ โอเคพวกน้ำอ่ะเมนูพวกน้ำแล้วก็อะไรเนี่ย ขนมไทยมีขนมไทยนะครับ นี่นะครับมีเก้าอี้หวายนะครับนั่งมีโต๊ะอย่างนี้ด้วยนะครับชุดโต๊ะเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีม่านปิดนะครับถ้าเกิดว่าต้องการเห็นวิวข้างนอกต้องการแสงเนี่ยก็เปิดม่านนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดนะครับก็คือเป็นที่วางของได้ นะครับก็มีถังขยะให้แบบใช้เท้าเหยียบนะครับนี่ครับ ปึ๊บโอเค แต่เมื่อกี้ผมเข้ามาน่ะมันมียุงกัดผมนะครับคือห้องนี้มียุงอยู่ อันนี้หน้าต่างที่เปิดไปข้างนอกนะทุกคนนะครับหน้าต่าง อันนี้โทรทัศน์นะครับ จอดิจิตอลนะครับ ก็ ตรงนี้ก็ที่วางของได้อีกนะครับ นะที่วางของนะครับ แล้วตรงนี้ที่หน้าต่างมันก็มีม่านนะเนี่ยมีม่านถ้าจะปิดก็ลูดออกมา นี่ครับลูดม่านออกมานะครับตรงนี้ถ้าจะเปิดก็เปิดม่านออกมา นี่นะครับ คือห้องนี้มันจะมีหน้าต่างรอบด้าน นะครับสังเกตไหมว่ามันจะมีหน้าต่างรอบด้านเพราะว่าถ้าไม่อยากเปิดแอร์ก็ ให้ลมธรรมชาติมันเข้ามาแต่ว่าในห้องนี้ไม่ได้มีพัดลมแต่เป็นห้องแอร์เลย และนี่ก็คือห้องนอนของวันนี้นะทุกคนนะ นี่นะครับ เป็นไงทุกคนสวยไหมนะครับ นะครับที่นอนสุดยอดแล้ว เด้งครับเด้ง ที่นอนสปริงครับ โอเคเป็นที่นอนสปริงนอน2คนนะครับแต่ว่าผมมาคนเดียวอันนี้อะไร ไฟเหรอมีโทรศัพท์แต่มีไฟอยู่ตรงไหนเนี่ย ปึ๊บ อ๋อ อันนี้ไฟแต่ว่าไฟมันมีไฟหลุมแค่ดวงเดียวแล้วก็มีไฟไอ้ข้างบนอ่ะ นะครับแค่นั้นแหละครับ กลางคืนอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่มั้งผมก็ไม่รู้นะเพราะว่ามีไฟแค่จุดเดียวแต่ไม่สำคัญครับ เรามาที่นี่เราแค่ต้องการ ทำงานเราไม่ได้มาอยู่ในห้องตลอดนะครับเราอาศัยแค่ เรามานอนพักผ่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมลดแอร์ก่อน เปิดให้เย็นก่อนแต่ห้องค่อนข้างใหญ่นะครับแอร์ก็น่าจะต้องใช้เวลา นะครับแอร์ต้องใช้เวลาแหละ แอร์พอได้ไหมมันก็พอได้ครับพอได้ แต่เมื่อกี้ผมกดรีโมทแล้วแต่ว่า เขาน่าจะล็อกนะ โอเคครับผมรู้แหละเขาล็อกไว้ที่22องศาปรับรีโมทก็ไม่เห็นผล นะครับ อันนี้เป็นกระจก ทำไมเอากระจกมาไว้ตรงที่นอนเนี่ย เป็นกระจกนะครับทุกคน นอนไปเนี่ยเราเห็นเราข้างในเลย นะครับจริงๆผมก็ไม่ชอบกระจกอะนะ มาดูโซนห้องน้ำ อันนี้เป็นโซนที่แต่งตัวนะครับนี่นะครับ แต่งตัว มีราวผ้าให้นะครับมีไม้แขวนผ้าให้ เหมือนเดิมครับมีม่านแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่หน้าต่างจะเป็น บานกระจกที่รับแสง นะฮะ นี่อะไร อ๋อนี่ไงโหแล้วก็ไม่เปิดไฟนี่ไงมีไฟอีกดวงหนึ่ง โอเค หม้อกา มีหม้อกาต้มให้ มีกาแฟ เป็นเนสแดงนะฮะ น้ำให้ขวดเดียว ทำไมน้ำให้ขวดเดียวเนี่ย เดี๋ยวนะตู้เย็นเสียบไปยังเนี่ยอย่าบอกนะยังไม่เสียบอ่ะ เสียบแล้วมั้ง เสียบยัง เสียบแล้วครับ อ๋อน้ำเขาเอาใส่แค่ขวดเดียวต้องใส่สองเนี่ย ต้องใส่สอง เสียบแล้วตู้เย็นมันเป็นปลั๊กต่างหากครับโอเค ห้องน้ำ นี่ครับห้องน้ำสภาพห้องน้ำนะ ก็โอเคนะ ที่อาบน้ำมันจะมีม่านด้วยนะครับ แต่ว่าผมคนเดียวอ่ะนะครับก็ไม่ต้องใช้หรอกม่าน นะครับ พื้นต่างระดับ โอเคพื้นต่างระดับนะครับ ฝักบัวเก่ามากเลยเนี่ยเก่า นะครับ ที่ ดูดอากาศนะครับเพื่อระบายกลิ่นข้างในกลิ่นไม่พึงประสงค์ของเรานะครับ แล้วเขาก็จะใส่น้ำยานะ เป็นน้ำยาสีฟ้าเวลากดชักโครกน้ำยาก็จะไหลลงไปอีกนะครับ อ่างล้างหน้า แปรงฟัน เดี๋ยวแมงกะบี้ไปถ่ายคลิปเดี๋ยวก็มาอาบน้ำให้ชื่นใจแล้วก็ไปเพราะมันไม่ไกลเนาะ นะครับถังขยะ มันน้อย นี่นะครับ หลักๆก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคอีห้องนี้ใกล้ตรงจุดข้างหน้าสุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปนอนดูสิมันเป็นอย่างไรนะครับ สูงครับ โอ้โหนี่แหละ เกือบเอวเลยนะครับต้องโดดใช่ไหมโดด โดดจริงๆครับทุกคน ไอ้ยะ โอ้โห เสียงสปริงดังชัดมาก นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่นอนสปริงนอนสบายครับ มันเขามีหมอนให้กี่ใบเนี่ยโอ้โห อันนี้น้องแฟบ นอนนี่แทบจะไม่รู้สึกว่าหนุนหมอนนะ ต้องเอาอันนี้หนุนเทิร์นอีกทีหนึ่ง อันนี้ผ้าขนหนู โอ้แข็งนะ ไม่รู้เป็นขนหรือเปล่านะ ลองนอน โอ้ย อ่ะ ต้องใช้หมอน2ใบครับ หมอนใบหนึ่งมันจะเป็นหมอนแบบ แทบจะไม่รู้สึกว่าหนุนครับเพราะว่ามันบางมาก นะครับ ใช้อีกใบหนึ่งใช้ตรงนี้ อึ๊บ นี่ โอ้โห คืนนี้ผมจะนอนนะครับเพราะว่าเมื่อคืนแจ้งเลยนะครับ เมื่อคืนน่ะ เหลืออีกแค่ครึ่งชั่วโมงก็จะ6 โมงเช้าแล้วนะ เมื่อคืนนอนตี 5:30ครับ เรียกว่านอนเกือบสว่างอะนะครับลงคลิปนะครับแต่คืนนี้เบาๆครับไม่เสร็จก็ต่อตอนเช้าเอา ก็โอเคครับนอนสบายครับทุกคน ถ้าอยากส่วนตัวต้องปิดม่านให้หมดครับ นะฮะ อ่ะโอเค อ่ะเหลือตรงนี้ครับเหลือที่นั่งนะครับทุกคน เหลือตรงจุดมุมที่นั่งนะครับ เห็นไหมนี่ เดี๋ยวผมจะไปนั่งนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปนั่งนะทุกคนนะ เหมาะเว้ย จัดมาจัดมามันชิดไป โอ้โห โอ้โหพอดีเลยทุกคน พอดีเลยนะครับ มีที่พิงนิดหน่อย นะครับได้ประมาณนี้ครับ แต่ก็โอเคนะ นั่งทำงานนั่ง มันยังมีที่เท้าแขนได้นะครับเนี่ยก็เลื่อนมานะครับก็นั่งทำงานอะไรไปนั่งกินของกินข้าวได้หมดนะครับตัวนี้ เนี่ยผมก็อยากได้เอาไว้ในห้องนะครับชุดแบบนี้นี่ดีที่สุดนะมีแค่2ตัวพอครับ ที่สำคัญต้องมีตัวนี้นะครับนี่ทิชชู่ นะครับ มีทิชชู่ให้นะครับทุกคน โอเคเลย เยี่ยมทุกคนเยี่ยมครับ และนี่ก็คือรีวิวห้องที่ผมพักในวันนี้นะครับทุกท่าน โอเคครับ เดี๋ยวแมงกะบี้จะออกไปถ่ายหน้างานให้ FC ได้รับชมกัน รอรับชมคลิปกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ